เอ็ก เอ เปลี่ยนไปไปดูรองเท้าหนังบ้างปะ รองเท้าแบบเนี้ยมันเหมือนเด็กน้อยเกินไป ไปดูรองเท้าหนังมาเลยจะได้เป็นแบบผู้ใหญ่เอาเขาบ้างสักที ยายา
เดี๋ยวครับ
ใครอ่ะ สวัสดีครับผม
เดี๋ยวผม
มันพ่มอีกแล้วมันพ่มกับผมอีกแล้ว
มาโหร้าน
ครับผมพี่
ลองลองลองเพลงให้ฟังอีกดิ
โอ้สภาพร้องเพลง
โอ้ย ได้ข่าวเรื่องลือเสียงนายเสียงนายเพราะนี่
พี่พี่ พี่โสดหรือเปล่า
ฮะ
พี่โสดหรือเปล่า
สดสดสด
ผมก็โสด
พี่ นายจะเปลี่ยน แนวแล้วเหรอเดี๋ยวนี้
ผมก็โสดเหมือนกันพี่โสดเหรอ
สด
เอาดีๆพี่โสดจริงเลยโสดสนิทแล้ว
จริงจริงจริง
พี่ชื่ออะไรนะพี่
ชื่อฮักกี้
ผมชอบพี่นะ
ฮะ
คบกันเลยคบกันเลยดีกว่าผมอ่ะผมรู้ชื่อพี่แล้ว
ได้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  ได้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  โอเคโอเค
<laughs> เอาจริงเหรอ
ฮะ <laughs> ข้าก็ตามเองไปแบบนั้นแหละเว้ย เองมายังไงข้าก็ไปอย่างนั้นเลยเว้ย
เชื่อมาเร็วจังวะ ปุ๊บปั๊บเร็ววะ
เอ้ยลองลองเพลงให้ฟังหน่อยดิ
ไม่ไหวดิ
ไอ้สักเพลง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 
ร้องเพลงไม่ไหวอะ รองเท้านี่ดีไหมรองเท้าเนี่ย
เฮ้ยดีว่ะเหมาะกับการว่ายน้ำ
เดี๋ยว
<laughs> แม่ เฮ้ยลองเพลงให้ฟังเพลงเดียวไหม
ร้องเพลงให้ฟังแล้วร้องไม่เป็น
ไอ้เพลงเดียวเพลงเดียวเพลงเดียวจริงจริง
ไม่ไหวดิไม่สบายอยู่อะเด็
ไอ้จริงหรือเปล่าสักสักเพลงมาได้จริง
ไอ้ที่อยู่กินไอ้ที่อยู่กิน
เย็ดเพราะว่า ขอขอขอดีดีป่ะขอดีดีได้ป่ะ
เป็นไง
แม่
มันดีสุดแล้วมันดีสุดแล้ว
ว่าอุตส่าห์เจอคนดังเฮ้ย
โอ้สาธุ ไม่ไหวดิไม่สบายดิ
สวัสดีครับคนดู
อากาศเปลี่ยน
สามพันคน
อากาศเปลี่ยนอะดิ
ก็เหมือนกับใจเราใช่ป่ะ
ครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ ไม่หรอกผมผมก็มีพี่คนเดียวอะแหละทั้งใจอะ
<laughs> ยังไม่ เย้
ครับผม
เดี๋ยวได้เปลี่ยนแนวแล้วนะเราอะ
ใช่
รองเท้าไหนเท่บ้างวะ
ไม่รู้อะดิพี่
แนะนำหน่อยดิ นี่รองเท้านี่เท่ปะ
เป็นน้ำเนี่ยรองเท้าน้ำเนี่ย
ไหนว่าเบอร์ไหนวะ เดี๋ยวมันกินกางเกงอ่ะมันกินกางเกงอ่ะ
ยี่สิบแปดครับ อ่า
เดี๋ยว
ผมว่าจะเอารองเท้านั่งอ่ะ
เออเหมือนผมอะ ไอ้นี่คิดว่าสีไหนใส่สวยวะเอาละ
สีชมพูอะดิผมอ่ะ
ผมไม่มีไงถ้ามีสีชมพูก็มีแล้วเนี่ย
ผมชอบสีชมพูอะดิผมอ่ะ ส่วนตัวเลยนี่ส่วนตัวเลย
นี่ผมใส่กับชุดนี้สีน้ำตาลเข้าวะ
แต่ผมชอบพี่อ่ะอันนี้ส่วนตัว
อ่าโอเคโอเคโอเคได้ได้ได้
<laughs>
เองมายังไงข้าก็ไปอย่างนั้นแล้วเว้ย นาทีนี้เอาหมด
โอ้พังละมั้งพังละมั้งคีย์บอร์ดอะพังละมั้ง
ธรรมดาคีย์บอร์ดพังซื้อใหม่เอามีตังค์ให้ยืมปะ อ่ะ เออเอาเออเอาเข้าไป ไอ้นี่ก็อาการหนักใช้ได้อยู่
<laughs>
ไอ้ไม่เองเองดูรองเท้าก่อนดิมันไอ้เออคุณรู้นะเออดูรองเท้าก่อนดิรองเท้าไหนสวยวะ
อันนี้แหละอันนี้เมื่อกี้
สีไหนสีไหน
สีข้าว
ออกชุดเหรอวะ
ไม่รู้
เองเองเองดูหน่อยดี
อ่านี่อ่ะ
อ่ะสีสีไหนสวยดีวะ
รองเท้านั่งไม่เข้ากันเลย
อ่ะรองรองเท้าไหนดีวะใส่วูดแล้ว เองเองแนะนำหน่อยดิรองเท้าไหนดีวะ ไอ้สีแดงเข้าปะ
อ่า
มันไม่มีสีชมพูอ่ะ
ไม่ไม่ไปอีกไปอีกไปอีก อีกอีก อีก เน้นนัว ไปอีกไปอีก หนึ่ง ไอ้ยีซี่ไอ้ยีซี่เมื่อกี้
มันกินกางเกงไอ้หนุ่ม
อันนี้ไนกี้กลับไปอีก กลับไปอีก
แล้วไอ้นี่อันแรกเลยเนี่ย
นี่นี่เนี่ยอันเมื่อกี้อันเมื่อกี้เนี่ยเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้
อ่าฮะ
มันกินขาเองไม่เห็นมันกินขาไม่ยากไอ้เดี๋ยวที่ปิด
เอาเหรอ
ไอ้เองเองแนะนำให้หน่อยดี รองเท้าไหนดีวะตกลงจะวอลแล้วเนี่ย
อันนี้แก๊งอะไรอ่ะ
ฟาเต้ฟาเต้
ฟาเตส
อย่าอย่าอย่า แก๊ง
พวกกูฟาเตสพวกกูจกกับเป็ด
ไม่ไปไปฟังฟาเต้ได้นะครับไปฟังฟาเต้ได้ไปฟังฟังฟังเพลงได้ฟังเพลงได้มีเพลงอยู่
อย่าอย่าอย่า
เดี๋ยวไม่ดัง เฮ้ย
วอบ้านมันต้องใส่รองเท้าแบบดีๆเหรอวะถามตรงๆอ่ะ
มันไม่เกี่ยว
เนี่ยเนี่ยไอ้เขียวๆเมื่อกี้เขียวๆเออเนี่ยแหละอ่ะ
โอเคเว้ยมีสีชมพูปะ
ไปอีกไปอีกไปเนี่ยที่ชมพูเนี่ยเนี่ยอ่ะ
อ่าเท่ว่ะเอ้ยเองมันคิดได้ว่ะเอาไม่เอาดีกว่า
ในที่ชมพูเมื่อกี้เอา
เฮ้ยช่วยช่วยช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยดิมันจะบอกเลยเนี่ย
ผมก็ยังห้าของผมไม่ได้เลยอ่ะ
นั่นไงเดี๋ยวรีสาม เฮ้ยนี่ได้ปะนี่ได้ปะจอแดดนะจอแดดนะ เองเองเองว่าไงวะ พ่อหนุ่ม
เฮ้ยจอแดนห้าสวยสวย
เองเองเองว่าได้ปะ
เอาดิเอาดิ
นี่นี่เอง stream อยู่ป่ะนี่
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โก้ไม่ได้โก้
โอเคโอเคโอเค อยู่ว่าโกอยู่
เปล่าครับ เฮ้ยมันไม่เปลี่ยนรองเท้าให้วะมันมันเป็นโรคอะไรเนี่ย
อะไรมีตังค์ในตัวเปล่า
มีพันเจ็ด
โอ้ยเหี้ยคนรวยวะขอขอสักสองร้อยดิ
โอ้ แต่บ้าหมดธนาคารแล้วเนี่ยเบิกออกมาเนี่ย เนี่ยมันไม่ให้ใส่รองเท้าวะเฮ้ยมัน
ลอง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 เดินไปเดินมาก่อนดิ
ปกติไม่เคยเข้าร้านแบบถูกๆเลยนะเข้าแต่ร้านรู้อย่างเดียวอะ
เย้รวยวะ
ครับ อืม
เฮ้ยเฮ้ย
เอาเอา
เอ็งเอ็งเอ็งว่าอันนี้ได้ปะ ก็ได้ปะไม่มีกางเกงอื่นแล้ว เอ็งเอ็งว่าควรใส่ถุงมือดีหรือไม่ใส่ดีวะ
เออเออลองดูถุงมือดิอันไหนวะพี่
อันอาร์มอะอาร์มอะ เฮ้ยเอ็งบอกกันดีข้างควรใส่ปะ
เดี๋ยวผมดูก่อน เย็ด
เฮ้ยเอ็งเอ็งใส่เหมือนพี่แม็กเลยอะรู้จักป่ะพี่แม็กหนำก๊อฟอะรู้จักปะ
ใครเอาพี่แม็กน้ำก๊อฟ
พี่แม็กหนำก๊อฟอะไม่รู้จักเหรอ เขาชอบใส่แบบนั้นนะพี่แม็กหนำก๊อฟอะ
ไม่รู้ดิ
ดาราทิกตอกเลยนะรู้จักป่ะ
ใครวะ
พี่แม็กหนำก๊อฟอะพี่แม็กอะ พี่แม็กเขาชอบมาทวงเอ้ยมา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 หาตังค์กับพวกพวกชาติอะพวกชาติอะ
ใครนะ
พี่แม็กหนำก๊อฟอะ
แม็กน้ำก๊อฟ
ไม่รู้จักเหรอวะ
ใครวะ
พี่แม็กอะพี่แม็กหนำก๊อฟไม่รู้จักเหรอ
ไม่รู้จักแม็กน้ำก๊อฟ
อ๋อโหเสียดายว่าถ้าเองรู้จักเองน่าจะดีเว้ย
ทำไมอ่ะเป็นหม้อเลยไหมเป็นหม้อถุงมือหม้อ
เขาไปเขา เขาเฮ้ยแล้วแต่เองอะ เขาเป็นพี่แม็กหนำก๊อฟรู้จักจริงเหรอวะ
ใครพี่แม็กน้ำก๊อฟวะ
วันนี้ พี่แม็กอะพี่แม็กหนำก๊อฟรู้จักเหรอวะ ไอ้ยาอยู่ไหนมาวะไอ้หนุ่ม บ้านเขาอยู่หนำก๊อฟอะ
อ๋อ โอ้ยเย้ยลุงลุงกูที่มาไอ้เกือบแล้ว
ก็พี่แม็กก็พี่ ก็พี่แม็กหนำก๊อฟ
กูเกือบด่าแล้ว
พี่แม็กหนำก๊อฟไงคนหนุ่มเลยอะ
กูเกือบด่าแล้วไอ้เหี้ย
แม่เองนี่ไปอยู่ไหนมาวะ
โทษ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 
แม่
แบบ
พี่แม็กหนำก๊อฟอะคนดัง
ทรงผมเก่ากลับมาแล้วนะไม่ทันแล้วผมใช้ทรงนี้แล้ว
เอ้ยแล้วตอนนี้เองเองอยู่กับใครวะไอ้มโหฬาร
อยู่คนเดียวอะดิอยู่อย่างคนเง่าเง่าเลยอะ
โอ้เขา อยู่คนเดียวดายใช่ปะไหนไหนไหนลองให้ฟังหน่อยดิ
สภาพร้องเพลง
สักสักหน่อยไม่ได้นี่โอ้โหเจอคนดังอ่ะเออเสียใจว่ะ
ดังที่ไหนวะ ดังไฟได้ไหมดังไฟได้ไหม
ดังอ่ะ อะ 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 ใครโทรมาว่า
มันพูดสำเนียงผมไอ้เหี้ย ดูว่าแกล้งไม่รู้ไม่รู้จริงเมื่อกี้ คือแบบใครอะไรวะหนามก๊อฟแม็กหนามก๊อฟ อ๋อบ้าน เจ เอ เค นั่นเองหนามก๊อฟ กูอ๋อทันทีเลย มันจะดูทางการไปป่าวว่าใส่ถุงมือเนี่ย เออถอดก่อนแล้วกันเนาะ รองเท้าทรงบอสไหนวะรองเท้าทรงบอสไหนวะ อันไหนคือรองเท้าทรงบอสวะถามจริง รัก
เองมารถอะไรเนี่ย ฮะมโหฬาร
นั่งเครื่องบินมาเดี๋ยว
โอ้ยเชี่ยนั่งนั่งนั่งเครื่องบินเลย
บินเจ็ตครับ
เฮ้ย
เจ็ตเป็ด
โอ้ยอร่อยเลยฮะ เฮ้ยละ
นี่ไงรองเท้านี่ไง
เฮ้ยเท่ว่ะไหนขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
อาจจะวินรัติการ
เป็นอัศวินรัตการเอ้ย <laughs> รัติ
รัตการอะไรล่ะโอ
เฮ้ยรัติการนะครับผมเป็นเป็นยังไงบ้างครับผมตอนนี้มีสาวยังครับผม
้ย สภาพ ไม่มีไม่มีเศร้าดิ
ไอ้ยจริงหรือเปล่า
ผมไม่ค่อยชอบเศร้า
ชอบอะไรอ่ะ
ผมชอบเบ้าอ่ะ
อ่า อยู่กับอยู่กับเออพี่แม็กหนำก๊อฟได้นะเนี่ยเราอะ
<laughs> เป็นนี่เราอะ จริงเหรอ
จริงจริง
พี่แม็กพี่แม็กน้ำก๊อฟนี่เขาชอบเขาชอบแบบใจเกเรอ่ะ
อ่ะใช่ใช่บางบางครั้งบางครั้ง
จริงเหรอ
จริงจริงถามถามพี่แม็กหนำก๊อฟดู
เอาละโอเคโอเค
โอเค <laughs> เอ้ย
ให้ลุงเข้าใจเกเรวะ คู่น้ำตาลที่พี่ซื้อไม่ได้อ่ะใช่ปะเออเล็งคู่นั้นไว้เหมือนกันเว้ย เป็นคนไม่ได้ ได้ละ
ไหนเครื่องบินมาโหร้านอยู่ไหนฮะ โอ้ยโอ้ยโทรโทรหาเครื่องบินเหรอ อะ
อ่ะ แป๊บนึง
โอเค
ไม่มีเหรอวะ ฮัลโหลฮัลโหลบอส ข้อเครื่องบินสามลำแล้วก็เครื่องบินรบคุมกันอีกเจ็ดสิบแปดลำเลยครับอยู่ร้านเสื้อผ้าแบบเล็กๆในชนบทแห่งหนึ่งครับ
โอ้ โห
ครับผมข้อแบบ แบบเครื่องเครื่องบินแบบแบบ cover บิน cover แบบตลอดระยะแบบยี่สิบแบบยี่สิบแบบกิโลเมตรนะ
โห
เรือรบอีกยี่สิบแปดลำครับ ทหารอีกห้ากองพันนะ ไม่งั้นไม่ไหวจริงๆนะไม่ไม่งั้นแบบแถวนี้มันอันตรายเลยดิ เมื่อกี้มีคนมาทักผมอ่ะอืมหน้าตาแปลกๆอ่ะในร้านในร้านเสื้อผ้า ผมขอแบบสั่งฮิตแมนเก็บเลยนะจัดการเลยคนเนี้ยไม่ไหวจริงๆครับ
โอ้ แค่ใส่หน้ากากก่อนเดี๋ยวเขาจำได้
แบบคอแบบเครื่องบินลบห้ากองพันนะครับ
โอ้
พรุ่งนี้วันเด็กแล้วขอบคุณมากครับผมเจอกันเด้อ
อะ
ครับผมกลับบ้านครับกลับบ้านกลับบ้านนะยังไงยังไง
เอานั้นเอานั้นนั้นนั้นใช้อีโม
ครับผมครับผม
โคนนี่เอา เกือบนี้แล้วเกือบนี้แล้วแต่ไม่กด X อะเกือบนี้แล้วจริงๆเกือบรอแล้วไม่ไม่ร้องเพลงให้ฟังหน่อยเหรอจริงๆ
โอ้สภาพร้องเพลง
เสียใจว่ะ โอ้ย
ไม่สบายดิไม่สบายดิ
โอเคโอเคไว้เจอกัน
โอ้พังละบ้างพังละบ้างคีย์บอร์ดอะปักปักปักอะ
ไว้เจอกันไว้เจอกัน
เจอกันนะผม
เอ้ยแล้วแล้วนี่ไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ดิไปไหนอ่ะ
โอ้ แล้วเดี๋ยวนี้ทำงานอะไรอ่ะ
อ่าขี้โม้ไปวันๆนะรายงานผมอ่ะ
โอ้ยเหมือนไอ้พอสเลยรู้จักไอ้พอสปะ
โอ้โห ป๊อต ไอ้ป๊อตอะนะไอ้ป๊อต
พอส ไอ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 พอสไอ
ไอ้บักเสื้อเขียวอ่ะบักเสื้อเขียวอ่ะ
อ่ายายายา
โอ้ย
เมื่อวานมันไปกวนตีนผมมันไปเยี่ยวข้างเรารถผมมันทำตัวเป็นบ้า
พูดชื่อแล้วมันก็พูดชื่อละขั้นอ่ะบักห้านะ
ทำไมวะ
โอ้ยพูดไม่หยุด
เออเหมือนเออเมื่อวานเหมือนกันแหละเจอ
เมื่อมันมีบทอ่ะเมื่อเมื่อมันมันเป็นมันมีบทอ่ะมันมีบทลายลายเล่มอ่ะแล้วมันก็เปิดบทพูดกับผมอ่ะ
อืม เห็น เห็นเห็นว่ามันเป็นเจ้าของโรงพยาบาลนี่
พูดไม่หยุดอ่ะ เออนั่นแหละ
<laughs>
เป็นเจ้าของทุกที่บักห้าเนี่ย
โอเคโอเค <laughs> โอเคโอเคเจอกันมาโหล่า
ครับผมเจอกันครับ
ครับนี่ชื่อชื่อผมชื่ออะไรนะ
โชคดีครับ อ่า ป๊อตป๊อตป๊อต
ไอ้ ฮะไอชื่อผมไม่ใช่ชื่อมัน ไอ้เหี้ยเสียใจว่าไหนว่าเราเป็นแฟนกันแล้วไง
มันชื่ออะไรนะเจนเดี๋ยวเราขอนึกก่อนได้ไหมนึกก่อนได้ไหมล่ะ
ไหนแล้วแล้วไหนว่าเราเป็นแฟนกันนะโอ้โหเสียใจว่ะ
มันชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรนะมันชื่ออะไรทุกคนมันชื่ออะไร อ่า
ให้ให้คำตอบวันนี้ก็ได้เดี๋ยวเรา
โอเคเราเดี๋ยวมาตอบพรุ่งนี้แล้วกัน
โอเคโอเคโอเค
เชื่อมันชื่ออะไรวะลืม